ถือว่า จะได้มางมมื้ออื่นเสา โอ้ คัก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  เออ <laughs> ลุบแฮงทุกคน เมยกับเมย ป่าก็ได้เท่านี้ โคตรลุบเลย
มันจะได้กินหลายบ่
ตัว หอมนะ ธรรมดา ทักทายสบายดีจ้าทุกคน สบายดีอยู่เนาะ มื้อนี้ก็สิขึ้นมาอยู่ป่าอีกทุกคน ขึ้นมานอนป่ามื้อหนึ่ง ขึ้นมาหาปลา ปลาเขากั้งเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ขึ้นไปฮอดพู้น เฮาขึ้นมาบ่อนไฮ่สาวฟิล์มนี่ แล้วก็ว่าสิไปหาหยังก่อนแค่นำทุกคน มื้ออื่นลง ขึ้นมาคืนหนึ่ง ตอนนี้ก็ทุกคน สาวฟิล์มนำทางเนาะ บ่ฮู้ว่าสิพาข้อยหลงป่าหรือบ่ ว่าอันนำไปหาสายน้ำยังเห็นอยู่ เมื่อยยาง ขาบนปลาเล่า สรุปยังไง ฮะ สรุปคือหลงป่าใช่ไหม ตอนนี้ก็น่าจะหลงป่าแล้วทุกคนเอ้ย ยามนั้นก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเข้าไปตามสายน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหล แต่เดี๋ยวนี้น้ำแห้ง งม ซ้ำงมเข็มในมหาสมุทร มีแต่ปลาเล่าทั้งหมด จะโคยไปทางเลอบัดนี้ จะฮอดทางห้วยอยู่ มีแต่นำทางไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เดินเลาะไปเลาะมากะ วนไปวนมานะ หลงป่า สิมาเจอห้วย แต่ว่าห้วยนี่ก็เฮายังสลังสะเลอยู่ทุกคน จักแม่นเฮาเคยมาแล้วบัดนี้นะ มีแม่น
มีแม่นแน่นอน
ยังมามีฮอดเนาะ
มามีฮอด หรือว่ามีแม่นจุดนี้ หรือว่าห้วยอันเดียวกันก็ยัง
ห้วยอันเดียวกัน
ต้องมาลุ้นเรื่องเดียว
สิสานตอนนี้เสอะ หมู่มีสระนำได้
เลยสา สาไม่ได้ได้ มีเอานำเด้อ
หลายปานนี้แล้วนะ นี่คืออยู่ด่านพุ้นเนาะ อยู่ด่านพุ้นน่ะสะง่าย ยอดก่อนแค่ก็ยังมีเป็น
โอ้
คือเลย
โอ้
แมงหมอย
แม่งหิมอย
<laughs> ไม่พูดไม่เพราะเลย
เอ้ากระซื้อมันแนวนั้น
นะทุกคนอันนี้นะครับเอิ้นว่าแมงสินะ แต่ซาฟีว่าน้ำแมงหมอยนี่แหละ
โอ้ยทุกคนมาหอดนี่ก็เจ
โอ้โหเต็มเลยเนาะแต่พี่ครับพี่
อแม่งอันนี้
นี่ตอนนี้ก็มาเจอหนองแล้วนะทุกคนแต่ว่า เบิ่งหนองนี่นะน้ำสีหุ่นๆก็เลยสิลองสะเบิ่งทุกคนว่ามันละมีป่าบ่ แต่สลายนะเขาสะก้อนมาแล้วนะตะพู เลาะเขาสะลอดมาตะพุนแหละ แต่บ้านเบิ่งหนองนี้นะเป็นสีหุ่นๆคือเป็นแต่มีป่าแล้วสิลองสะเบิ่งทุกคน ตอนนี้ก็สะไม่ได้ซ้ำทุกคนเพราะว่ามันก้อนหินก้อนนั้นมันอยู่กลางเคิงงมก็ไม่ได้
ทุกคน ตอนนี้นะเฮานำขึ้นมาห้วยที่เฮาคุ้นเคยแล้วเนาะเฮาขอขึ้นไปหากินข้าวก่อนจังลงมาเฮาเห็นหนองหนองนึงที่ว่าท่านได้อันนั้นนะเฮาเห็นหนองหนองนึงนะอันที่มันยังทันได้แห้งนะ แล้วเฮามาเห็นอันห้วยเฮาคุ้นเคยแล้วเฮาอันมาฮอดที่เฮาฮู้บ่อนที่เฮาฮู้จักแล้วตอนนี้ก็เลยสิขึ้นไป หากินข้าวกินน้ำแล้วลงมาสาป่าใหม่นะทุกคน อ๋อพี่
เอียงเอียง
นกคือทาง
ด่างพอพี่นะบอ ก็มาฮอดไทยแล้วทุกคนมันก็สิเกมให้อยู่ให้กิน นี่ ตอนนี้ก็สีลก ขนนกแล้วก็สีจีแล้วก็สี โลนเนาะทุกคน กินข้าวไปเอ็นซาปาต่อนะไปเมื่อกี้นี่นาเมยเลาะ มีเห็น ตอนซะพอเลาะขึ้นมาแต่ได้เห็นพัดจะกินข้าวแล้วบันนี้ซีขึ้นมาให้กินข้าวก่อนแล้วต้องไปสระใหม่
อาหารกินแรง
ตอนนี้ก็ซิจีนก ตัวหนึ่ง มามีปะ
ตับมันได้
ตามมาจบไว้
เดี๋ยวจัดการนกก่อนนะทุกคน เอาที่มันบ่เนา
บรรยากาศก็ร่มแห้งเอาดิ บ่ฮู้ว่าเรานอนได้บ่มื้อแลงนี้นะ
ลมทุกคนจ้ะ ลมเอาแถวว่า แล้วทุกคน เอามุนเนี่ยมันพอสิหรือว่ามัดเป็นต้นนะ
มุนๆเนี่ยมันจัง
มันจะได้กินหลายบ่
ยึดเสื้อผ้าอีก
พักที่เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเอามาเออ มามือหนึ่งนี่จ้ะ มีพี่เลยได้เฮาเสริม
เกิดแป้งนอกผักบัวหอมแต่ผักก็บ่ได้มียอดก้อนแค่นี้เด้
เอาเยอะแคนเซอร์เนาะ ผักจากธรรมชาติ พอและมุนหลายมันก็แซ่บเบิด
นี่อันนี้ก็สิเป็นยอดก้อนแค่เนาะทุกคนดอกมันเนาะ แต่ว่ามันทันได้โป่งหลายทุกคนมันมีแต่ส่วนหลายเนี่ยมันยังซ้ำนี้ซ้ำนี้ เดี๋ยวเขาสิก็ สิเป็นลางแล้วก็เสื้ออันโคนกทุกคน สีอันซ่อมอัน การมันออกก่อนทุกคน การห่อมัน ยอดก้อนแควน ภาษาบ้านเฮา นี่มันแค่กสิหักเอาแบบ แต่ตัวมันอ่อนๆทุกคน นี่ก็สิเป็นราง
เห็นต้อนเลยทุกคนเบิ่งเนี่ยจักเยอะหรือน้อยเนาะ ตอนนี้เฮากับซีเซอร์เข้าเบิร์เนาะ ตัว คือซดน้ำกิน ตอนพักตอนหญ้าตอนถือไม่พี่เลย ซดน้ำอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวให้มันโฟดก่อนจะเอาพักลงทุกคน รับรองกินแต่น้ำนะในคลิปนี้กินข้าวมันน้อยทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อแรงมื้อเบิ่งมื้อแรงอันตอนแรง ค่ำๆเดี๋ยวค่ำนะเดี๋ยวไปสะป่ากันได้ป่ามาโอ้ย เขาของได้อยู่แล้ว <laughs> เราต้องได้อยู่แล้วนะ แรกก็ต้องมาคันบ่มาจะบ่มีแนวกินอันดีได้ ป้ากระดงพี่
ตอนนี้ก็สิมาตำโทษทุกคน นี่เสื้อเกือบแป้งโนแล้วเนาะ น้ำตาลนะบ่มีเนาะ เสื้อตามที่มีนี่แหละทุกคน ฮะ นี่ทุกคนคิดว่าน้ำตาลบ่มีแท้ๆอยู่ตะกร้าพุ่น สักหน่อยนะ โทรกับมาตาบ้านเลยทุกคน หักลงแบบนี้เลย ตัวนี้ก็สิบีบมะนาวลงไปนะจ๊ะทุกคน ใส่ไปจะครึ่งหนึ่งอ๋อปลาแด้ ปลาแด้ได้เซอร์ จะปลาแด้แจ๊กหน่อย เพิ่มความนัว หอมนะ นี่ตอนนี้กันแล้วนะทุกคนอันโคนกกะ นี่ แล้วอันนี้ก็ตำทั่วอันนี้ก็แจ่วมะกอก
มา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 
มาทุกคน เราไปที่เลยละ
ไปสิเลยเด้มาเด้อ บ๊ายบายเด้อ
มาเด้อมาเด้อลงมือละได้
มันบ่ไหวเลย
<laughs>
มะนาวเห็นวันนี้แล้วมีมะนาว
เข้ามาแดงมาแล้ว
จะมาก็
เหนียวโคตรเขากัน แล้วเขาอย่างไรเหรอเขามาสองถ้วยเขา สามถ้วยมาเขาไม่ เมื่อวานจะเอาเสื้อพุ่งไว้ เลือดเลยเอา ตรงกับกินให้
จงเข้ามาเลย เราเลิกกินแล้วชั่วโมง
เอ๊ะ ตำโทษเนี่ย
สนามมัน
ปลานะจ๊ะ ปลาปกติ
ตอนนี้ก็ทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนี้เราก็สิมาสะป่าต่อเนาะ ไปเมื่อเช้ายังไม่ได้สะจากบอนมีแต่บอนเขาสะก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้น้ำมาสะนะแคมไฮ เขาสปีดนี่ เขาหากระถางทุกคน บ่ฮู้ว่ามันละมีหรือบ่นะทุกคน มาลุ้นน้ำเดียว โอ้น้ำ เย็นจัด นี่ทุกคนตอนนี้กระซาแห้งแล้วเนาะ แต่ว่างมป่าเนี่ยไม่ได้จ้าโตบิฮูนไปลักลีอยู่สิเลย
ไม่ได้จ้า
อ๋อ
โต ไม่ได้จ้า โต
<laughs> มื้อนี้คือบีมานแห้งเนาะ
หาคือวิธี
หาวิธีหรือว่ามันมีป่านี่แหละทุกคน สะแล้วเนาะสักวิธีแล้วคันเซอร์เบสใครแน่ มันมีแต่สะแห้งละ ตอนนี้กลับมาฮอดน้องสุดท้ายแล้วทุกคน ได้ไม่ได้ก็อยู่ในหนองนี้นะ ความหวังสุดท้ายก็คืออยู่นี่ ตอนนี้ก็สิป้านว่าศีรษะลงมาพีแหละ ตอนนี้ก็สิลงมือเลยนะทุกคน มารู้น้ำเดียว ว่าค่อยละสาแห้งบ่ ทุกคน จะได้มางมมืออื่นเสา ตอนนี้กระซะก็เริ่มเย็นแห้งแล้วทุกคน เฟเรียซะน้องคอยหักกระซะญาติเมื่อกี้นี้ก็จะฟิล์มซะ
จ้าผู้เดียวได้บ้าง
หมุนกันเนาะเพราะว่าเข้ามานำเดี๋ยวสองคนไม่ได้มานะผู้ชาย
ไม่
กันมานะผู้ชายกันแน่ มาทำการสองคนก็ต้องลำบากหน่อยนึงนะ
ผู้หญิง เกิดมันจุ
เริ่มแย่งว้ายป่าป่าป่า
ปากเลย
ปลาซิว่าว
มีคน
ป่านั้นโมยัดมันเฮาทำมาแล้ว เร็ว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 แรงมือแน่ มันจะแห้งแล้ว โอ้คัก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 เออคัก <laughs> นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ ซาแล้วแล้วเนาะ แต่ก็คือสมิงสมอยอยู่ นี่คือความ
นี่คือความจริงค่ะ
มีแค่นี้เหรอ
ก็คิดว่าสองสามจุด
พังทลายมาทุกคนเลย ฝากความหวังสุดท้าย
คือสิกินหอดบ่ไม่จิตใจเลยนะบ่สิเน่า เช้าปาไม่ได้
<laughs> นี่คือสีหน้า คนที่ถือ <laughs> อ้ายผิดหวังมาก เนี่ยทำเย่หู้กับบะมี่
นี่แล้วนะทุกคน
มาดูกัน มาดูกัน นี่
มีความหวังนั่งมือ
ตอนนี้ก็ซาปลางมปลาแล้วเรียบร้อยทุกคน นี่ แห้งแล้วได ก็สิมาเบิ่งผลงาน <laughs> ลุบแห้งทุกคน เมยกับเมย ปลาก็ได้เท่านี้ โคตรลุบเลย ก็หานอนขึ้นกับบีมี่ มันก็สิเมอจีข้าวกิน ตอนนี้ก็คือพากันสิกลับเมือเฮือนนะทุกคน เพราะว่ามีเรื่องที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะ ก็เลยได้เมือกลางคืน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆแล้วนะทุกคน บ่ฮู้ว่าฮอดเฮือนแล้ว จักฮอดเฮือนจักโมงเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ส่วนพ่อแม่เขาเจ้าพี่ก็ขี่รถไถเมือ ส่วนพวกเราก็ได้ขี่รถจักรมาคือเก่าทุกคน ไปลุ้นนำเดียวว่ามาฮอดเฮือนจักโมง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะทุกคน วันนี้ก็สิเก็บไปอาบน้ำ มาแต่พุ้นน่ะ 6 โมงปลายทุกคน แล้วก็มาฮอดเฮือนพอดี 7 โมงปลาย ก็ถือว่าชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงปลายนี่แหละทุกคนเอ้ย นี่ก็สิเก็บอาบน้ำนอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย